กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจมวยไทยพิกเจอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมน้องพี่มหาชัยนะครับ วันนี้จะมาให้ทัศนะมวยนะครับ แต่ว่าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ มีมวยถึงหลายศึกเลย แต่ว่าเน้นๆที่สามศึกนะครับ แต่ว่าจะให้ศึกละตัว ไปดูกันที่คู่เอกของศึกเจ้ามวยไทยกันก่อนเลย เป็นการพบกันระหว่างแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์เจอกับทางด้านเพชรจักรจันทร์ชห้าพยัคฆ์นะครับ เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์คู่นี้นะครับในมุมมองผม ผมมองว่าทางด้านยอดมวยนี่เสียเปรียบ เพราะว่าเรื่องดวงอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าเวลาใครได้ยอดมวยมาฟอร์มหลังๆจะไม่ค่อยดี แต่ว่าถ้าใครผ่านไฟนี้ไปได้นะครับ ผมว่าฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องแน่นอน มาดูสไตล์ของทั้งคู่ก่อนเลยนะครับ ทางด้านแปะยิ้มนี่เป็นมวยฝีมือนะครับ ดักเสียบดักแทงวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ส่วนทางด้านเพชรจักรจันทร์นี่ก็เป็นมวยฝีมือเช่นเดียวกันนะครับ ตั้งไล่แขนนะครับ ดักออกศอกนะครับ ศอกหนักรุนแรงมาก มีอยู่ไฟหนึ่งฟันทางด้านแสนเอกนี่ถึงก็ชักไปเลยนะครับเกมวันนี้นะครับ ผมมองไปทางด้านแปรยิ้มครับ ผมมองว่าลูกดักเสียบดักแทงอ่ะ ผมว่าแปรยิ้มนี่ทำได้ดีกว่า แต่ว่าลูก ไอ คิว สมองมวยผมว่าเพชรจักรจันทร์นี่จะดูดีกว่านะครับ แต่ว่าผมจะห่วงเรื่องดวงนิดนึง ดวงนี่สำคัญมากเลยกับทางด้านยอดมวย ถ้าใครผ่านไฟนี้ไปได้ ผมบอกเลยว่าไฟต่อๆไปสดอย่างต่อเนื่องแน่นอน แต่ถ้าแพ้ไฟนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพจิตใจกลับมายากแน่นอนแล้ว โอ้โห คอมเมนต์เพชรจักรจันทร์เตรียมตัวได้เลยถ้าแพ้ ผมพูดแค่นี้ ผมเป็นกำลังใจให้น้องเลยถ้าน้องแพ้เนี่ย ถ้าให้ฟันธงนะครับ มุมที่น่าจะชนะนะครับ ผมขอให้ไปทางด้านแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์นะครับ ผมว่าทับซ่ายอดมวยฮะมาดูศึกถัดไปนะครับ เป็นศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับ จัดที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ คู่นี้นะครับ ผมก็ให้ไปที่คู่เอกนำรายการเหมือนเดิมเลย แต่ว่าคู่นี้มาแปลกมากเลยก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับ เจอกับทางด้านประตักเอกเทพภาคินนะครับ คู่นี้มีการต่อพิกัดน้ำหนักนะครับ ทางด้านก้องกุลานี่ต่อให้ถึงสองปอนด์ เจอในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ มาดูสไตล์ของทั้งคู่กันก่อนนะครับ ทางด้านก้องกุลานี่เป็นมวยฝีมือนะครับ วงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ ดักเตะดักแทงได้สวยงามเลยอาวุธ ได้บรรยากาศหน้าเสือด้วยใช้สีเสื้อจิตเมืองนนท์ ส่วนทางด้านประตักเอกนะครับ จะเป็นมวยขวานะครับ มวยเข่ากระดูกมวยร้อยกว่าไฟ ส่วนทางด้านก้องกุลานี่ชกมาเพียง หกสิบเจ็ดสิบ กว่าไฟเอง ลูกเกมในวันนี้นะครับ ผมมองไปทางด้านประตักเอกก่อนเลยไปปลาย แต่ว่าถ้าทางด้านต้นๆเนี่ย ผมขอให้ทางด้านก้องกุลา วันนี้ต่อน้ำหนักถึงสองปอนด์ผมว่ามีผลแน่นอน แล้วกระดูกมวยเป็นรองพี่เขาด้วย แต่ว่าบรรยากาศหน้าเสืออยู่ที่ก้องกุลาแน่นอน ก้องกุลาเนี่ยจำขึ้นใจเลยก็วันนั้นพลิกร้อยละบาทนะครับ ที่รังสิตวันนั้นรับอัดฉีดหนึ่งล้านจากพี่เจี๊ยบรามินทานะครับ ตอนนั้นใช้สีเสื้อพี่เจี๊ยบรามินทาอยู่ ถ้าให้ฟันธงมุมที่น่าจะชนะนะครับ ผมขอให้ไปทางด้านประตักเอกนะครับ เพราะว่าเบียดไปปลายนะครับ แรงปะทะนี่ประตักเอกดูดีกว่า มาดูศึกถัดไปนะครับ ต่อจากศึกเก้ามวยดีวิถีไทยก็จะเป็นศึกจิตเมืองนนท์นะครับ จัดที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เช่นเดียวกันเลย ผมก็ยังให้ไปที่คู่เอกนำรายการนะครับ มุมแดงนะครับ เพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับ เจอกับทางด้านปานมงคล ซี เอ็ม เอ Academy นะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์มาดูสไตล์ของทั้งคู่กันก่อนดีกว่านะครับ ทางด้านมุมแดงนี่เป็นมวยเข่านะครับ ขวางหน้าดักแทงนะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงไปปลายๆนะครับ ส่วนทางด้านปานมงคลนะครับ อยู่มุมน้ำเงินนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดนะครับ ลูกเกมในวันนี้นะครับ ผมมองทางด้านเพชรหัวหินนะครับ ผมว่าถ้าปานมงคลนี่ไม่ได้นับไม่ได้น็อกผมว่าผ่านยาก เพราะว่าบรรยากาศหน้าเสือนี่อยู่ทางด้านเพชรหัวหินแน่นอน แต่ขออย่างเดียวอย่ารับอาวุธเยอะนะครับ ออกแข้งขวาเนี่ยอาวุธสวยมากเคยต่อยวันมาแล้วได้โบนัสด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าไฟล่าสุดก็ต้องยอมนะ ไปแพ้อัสลามจอนไอตัวนี้อาวุธหนัก ไอตัวนี้อาวุธแบบ มันรวดเร็วมันจุกจิกไปหมดเลย มันก็เลยทำให้เพชรหัวหินวันนั้นชกอะไรลำบากไปหมด ลูกเกมในวันนี้นะครับ ผมมองต้นๆนะครับ ไปทางด้านปานมงคลนะครับ ผมว่าต้นๆทำแน่นอน แต่ถ้าไปปลายเนี่ยบรรยากาศหน้าเสือนะครับ ให้ไปทางด้าน เพชรหัวหินเลยครับ อาวุธดีนะครับ ไม่ได้พึ่งหน้าเสืออย่างเดียว อาวุธดีมากเลยคนนี้ แข้งขวานี่วงในนี่ถ้าคีบคอได้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องพึ่งหน้าเสือครับ คีบเป็นตีคีบเป็นตีครับ ผมว่าน่าผ่านอันถ้ามุมที่น่าจะชนะนะครับ ผมขอให้ไปทางด้านเพชรหัวหินนะครับ เบียดไปปลายก็น่าจะชนะนะครับ มาดูศึกสุดท้ายนะครับ ของท้ายสุดเลยศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์นะครับ จัดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ จะให้แบบว่าอ่านชื่อแล้วก็ให้ว่าจิ้มเลยว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ให้ใคร ไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยชาโดสิงห์มาวินนะครับ เจอกับทางด้านสถานฟ้าสิบสองพี่น้อง คู่นี้ ไปได้ยินข่าวมาไม่ค่อยดีนะทางด้านชาโดเนี่ย พักไปนานนี่ลดน้ำหนักเยอะอยู่ แต่ว่าผมก็ยังมองว่าฝีมือชาโดเนี่ย โอเคกว่าทางด้านสถานฟ้า เพราะว่า โดยรูปร่างด้วยหัวใจทางด้านชาโดเนี่ยดีมาก แต่สถานฟ้าเนี่ยผมจะไม่ชอบตรงที่การระบบป้องกันของเขา เขาจะชอบพลาด วันนั้นที่ไปต่อยวันเลยผมจำได้เลย ก็ได้นับเขาจะปิดเกมเขาแต่ว่าก็โดนน็อกแต่ถ้าคู่นี้ผมก็ให้ทางด้านชาโดเลยครับ ชาโดสิกมาวิน วัดไปเถอะครับ ตัวเนี้ย ส่วนคู่ที่สองนะทางด้านธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องนะครับ ก็เจอกับมาเวนฮาวารีนะครับ คู่นี้ ก็แบเบอร์อยู่แล้ว คู่นี้แบเบอร์อยู่แล้วครับธนัญชัยแชมป์มาเจอกับ มวยต่างชาติ แต่ว่ามวยต่างชาติตัวนี้ผมว่าฝีมือยังไม่ถึงธนัญชัยแน่นอน แต่ว่า ก็แบเบอร์ครับคู่นี้ธนัญชัยอยู่แล้ว เปิดมาก็ กี่ต่อสิบต่อแล้วมั้งผมว่า มาดูตัวถัดไปนะครับ นารากะเอวัสปอร์ตยิมนะครับ เจอกับทางด้านชูซับสอสลาชีพนะครับคู่นี้นะครับเป็นการชิงแชมป์เฉพาะกาลเวทีมวยราชดำเนินพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์นะครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วรอบหนึ่งในรอบหลายปีนะครับ วันนั้นทางด้านชูซับเป็นฝ่ายชนะไป วันนี้ผมว่านาดากะไม่เหมือนปีที่แล้วแน่นอนฝีมืออะไรครบเครื่องกว่าทางด้านชูซับนี่เป็นมวยถอยตั้งรับนะครับสำหรับใครที่ได้แชมป์นี้นะครับจะต้องไปชิงกับทางด้านแพรวพราวเพชรพราวฟ้านะครับเพราะว่าแชมป์ตัวจริงคือแพรวพราวนะครับแต่ว่ายังมีรายการไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ไฟไฟป้องกันแชมป์ล่าสุดก็คือต่อยกับดินทองแล้วก็ได้รับรางวัลคู่ดูเดือดด้วยวันนั้นโดนนับก่อนแล้วก็มาได้นับคืนแล้วก็สามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ อ่ะเรามาดูลูกเกมสำหรับคู่นี้กันก่อนนะผมมองไปทางด้านนาดากะนะครับผมว่าอาวุธรวดเร็วนะครับหนักแรงด้วยวันนั้นเตะทางด้านเออผมจำชื่ออะไรไม่ได้วันนั้นขาไหม้เลยแต่วันนี้ทางด้านชูซับอ่ะเห็นฟอร์มไฟล่าสุดวันนั้นแพ้ ผมมองก็แพ้จริงนะครับแต่ว่า คือถอยทรงตั้งรับอ่ะผมเป็นคนที่ชอบมวยฝีมือมากนะแต่วันนั้นผมมองว่าชูซับ เหลี่ยมเชิงยังไม่ค่อยโอเคนะครับเดิน ไม่เดินเข้าหาเลยคือรับอย่างเดียวเอาทรงมวยอย่างเดียวแต่ว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส นี่ทรงมวยผมบอกเลยว่ายากมาก อาจจะนับคะแนนอาจจะนับทรงมวยนี่ผมเดาไม่ถูกเลยว่าเขาจะให้คะแนนกันยังไงนะครับแต่ถ้าให้ฟันธงมุมที่น่าจะชนะนาดากะครับเข้าไปก่อนมีราคาออกตัวมีคู่ชิงแชมป์อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทางด้านโสมรัศมีมานพยิมนะครับเจอกับทางด้านเชฟกี้ มีน้ำมวยไทยนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับเป็นการชิงแชมป์เวทีมวยราชดำเนินหญิงหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เป็นรุ่นแบนตัมเวทนะครับสำหรับหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่ารุ่นแบนตัมเวททำไมในวันกับในราชดำเนินไม่เหมือนกันใช่ครับไม่เหมือนกันเพราะว่าแต่ละที่จัดเข็มขัดแต่ละรุ่นเรียกไม่เหมือนกันครับแต่ว่าดูพิกัดได้แต่ว่าถ้าเรียกเป็นรุ่นรุ่นแบนตัมเวทหรือรุ่นเฟเธอร์เวทอะไรพวกเนี้ยจะไม่เหมือนกันครับแต่ละที่จะแตกต่างกันไปอ้าวสำหรับคู่นี้ ไม่ต้องพูดเยอะเลยครับฟันธงครับผมเชียร์คนไทยครับสมรัศมีครับผมว่าน่าผ่านครับมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับแถมเลยอีกตัวหนึ่งแบเบอร์นะครับคู่นี้เราน้ำมูลเล็กเอาอัจฉริยะเพิ่งได้นักมวยยอดเยี่ยมของเวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ได้แชมป์สองสมัยติดของ อาร์ ดับเบิลยู เอส ผมว่าพี่ถังนี่ อย่างนี้เลยครับราคาไหนก็ต้องวัดครับสำหรับทัศนะก็จะมีประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วยนะครับและใครที่ยังไม่มีที่จิ้มนะครับสามารถกดลิงก์ด้านล่างหรือ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด นะครับจะได้เข้ากลุ่มมวยไทยพิงเชียร์นะครับส่งกลุ่มราคามวยนะครับแล้วก็ยังมีเซียนอีกคนนึงให้สเต็ปแม่นมากใครที่ไม่อยากพลาดนี่เข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด นะครับ สำหรับเมื่อวานนะครับใครที่ตามนี่ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าผมให้มวยแบเบอร์ไปถึงสี่ตัวเลยใครที่อยากทราบนี่เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่มวยไทยพิงเชือกนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้แฟนหมัดแฟนมวยนี่ได้จำคำผมได้ขึ้นใจเลยนะครับมวยนำอย่าลืมออกตัวสภาพมวยสำคัญที่สุดสำหรับทัศนะก็จะมีประมาณนี้กราบขอบพระคุณครับ